วันนี้มีฟอร์มที่อภินิหารมากนะครับเด็กเอิญรู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นตัวจริงแล้วก็สามารถช่วยทีมได้
ครับก็รู้สึกดีใจครับก็ ที่ผมเซฟได้ผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวะเซฟ
อืม
ฟุตบอลครับแต่โดยรวมแล้วผมยกให้แบบทั้งทีมที่ช่วยกันมากกว่าครับก็ ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ช่วยกันผมว่าทีมเราก็อาจจะไม่ได้3แต้มนี้มาก็ได้ครับ
ใช่ครับไม่มีการบ่นกันด่ากันในการเล่นลับตลอดเวลาใช่ไหม
ก็อาจจะมีนิดนึงในสนามครับแต่มันก็เป็นตามเกมของฟุตบอลอยู่แล้วครับ
ครับสุดท้ายเซอร์ไพรส์ชนะด้วย
ครับตอนแรกผมคิดว่าเต็มที่ก็น่าจะ1คะแนนครับได้3แต้มก็ถือว่า ดีมากครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะฮะฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่ตามมาให้กำลังใจ
ครับ ครับก็ ผมได้พวกผมทำได้3แต้มนะครับแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนคอย support พวกผมก็จะทำพัฒนาฝีมือพัฒนาฟอร์มการเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นไปครับ
ครับ